เจ้ามันวะ ว่าเจ้ามันลิ้ว กูบาดได้นั่งโบโตโดบเลือนั่งมาเบลือไหม ตีลุงก็ลุยลุงครองอะไรได้โตลุงอัน มาดัง นั่งใต้ดังได้ตรงมีกันหลักตึงตรงมีจุดดินนั่นเลยน้องเดียวน้องเดียวตาบอดก็ดัง นั่งเดียวเอ๊ดังดังใจมันดังคืนนั่งเดียวแกล้งกับกูไม่กลัวตายโอ้มึง นั่งเดียวเออมากับแกล้งกับกูตัวกูไม่รู้อ่ะ กับนั่งกับรถนี่ นั่งเดียวมันก็ปลีนรถตามใจมัน ไอ้เจ๋งเดี๋ยวตาแป๊กแป๊ก อ๋อแต่ขับรถน้องเดียวจะโตมึงไม่ได้แต่ว่าถ้าเล่นแกล้งกับน้องเดียวโตได้ เล่นแกล้งเอ เล่นปลุยแล้วเออเหมือนกันนี่นะ ใจตาดึงดูได้ไหมก็เล่นนั่งน้องเดียวนี่กูไม่ใช่ดินตาสาวนี่ สวยคือหมายเรารู้กันกว้างรายการราชตันพึงพระวันจันทร์พรหมจังหวัดตามีรัมจังหวัดปัตตานี สวยคือนั้นน้องเดียวก็ไปอ่านก็หยุดนั่งเลย ไปอ่านตึงไปอ่านก็บอกไว้แล้วก็บูเป็นเป็นก็ใจน้องเดียวนี่มาเล่นเล่นจักก็ต้องก็ที่ ใจนั่งเดียวเล่นกับมันขึ้นเล่นรุ่งเผือนก็เล่นเล่นรุ่งนั่งตันผู้พิบักรานั่งวินิจนั้น ทีนี้การลูกกูจุดนั้นมันตาบอดอยู่คนกันเลยดิ ลูกกูนั่งวินิจเอ๊กันนั่งเล่นก็เล่นนั่งตึงน้องเดียวไม่ใจรู้ไหวนู่บอด แรงแรงแรงปล่อยแรงมาแรงปล่อยแรงมาปล่อยเล่นนั่งน้องเดียวว่าไหนลูกกูนั่งป้าไหนนั่งไปเยี่ยวเดียวจริง ทีนี้มันใจตัวไอ้บอดโน่ก็เลย ไอ้โน่ก็ใจตัวบอกว่ามันบอกกันจูงลงจากรุงไปเหี่ยวก็เลย ไปจากกล้ามลูน้องเดียวว่าใจได้มาเหี่ยวไกลนี่เดี๋ยวนี้ ไอ้นู่นที่ละพี่เน่งชาดไว้ว่างตั้งงานเหี่ยวแก่ๆบัดที่เคยไปไกลได้ไปแล้ว เดินเดินจากวัดตาร่ำกลางดุนดีทีนี่ไปโปรแก่ตึงลำปั๊ม จริงจริงจะหันป่ารถไปตุกรอบมันจังกูว่าเอ้ยเหน่งได้ แต่แรงเปื่อนดีเปื่อน หน่วยก็เดี๋ยวดีดีตุกเหลือง ไม่จริงไงเนี่ยมึงตายดังกับติ้มตายนะอ๋อ ติ้มตายแหละทำไมดังสักทีก็ต้านเลย ที่ถ้ามีคนจริงๆด้วยใต้รวยจริงโตที่ละปินประเภทนักร้องไม่ได้หรอก จริงด้วยกับนางนักร้องดังเพลงเดียวก็รวยนะนี่ไม่คนคนก็รวยกันลุยแต่พี่ที่ร้องเพลงเป็นไหมอ๋อเรื่องเพลงไม่ต้องว่างหรอกผมร้องดีแต่พวกฟังเลยก็ฟังไม่เป็น ฟังไม่เป็นเราร้องดีพวกฟังว่าเหมือนเปรตเนาะ จริงไอ้เพื่อนนี่พวกฟัง แต่ในถึงเพลงแต่เด็กกับเพลงยังไม่เหมือนกัน สวยเพลงแต่เด็กดังจากเพลงมีความหมายเนื้อถ้าเราในเนื้อเพลงมี แต่นี่หลังเพลงใจด้วยได้ดังไม่ใช่เข้าใจไหน เพลงอะไรมันเพลงนั้นเหมือนเด็กก็ดังเพลงไอ้กินตับนี่มันเพราะตรงไหน กินตับหรือกินตับมามาพี่จะพาไปกินตับ ตับเป็ดตับไก่พี่ไม่กินพี่กินตับจากใจปลวกเตี่ย ก็แต่งขึ้นได้ปลือ แต่เพลงแต่เล็กเพลงแต่เล็กรอเป็นมาจดไม่เป็นมันบื้อ กับหลอกับร้องแต่เพลงนี้ไม่เพลงนั้นกันเพลงกันนู้เพลงนั้นกูตีบล้านประตุน เพลงเลยกันนู้กันนู้กันนู้ตัวเต่าคิดมายืนรองกันนู้เพลง มือเขาเนี้ยเนี่ยกูตีไว้เต็มเจ้าวันตาดูก่อยเขา ชื่อตีชื่อกันเหมือนอย่างนั้นนะชื่อแต่ออกตามตัวตัดกันเหมือนเนี่ยน่าจะควบคุมได้ดีแต่มันออกเป็น เสือเย็นไหมพวกได้รุ่งได้ร่าแต่แต่งตัวหลังคนโอ้ยเสื้อคืนกางเกงโอ้ยหลงตายเสื้อขึ้นบน เห็นพวกเราก็เรียนแบบดาราดาราแต่งแค่ตรงมันตึงยืนงามเลยก็รูก้าวตรง แต่มาเราแต่งแค่มาเจียวโกงโกงหัวโบงมันรุ่มต้าน <laughs> จริงๆนั่นเด็กละก้อนเรื่องกุมเควกเรื่องลูกกาดดังตีนึง เสยที่ไปกูได้ไม้คุณกาแก้งเราทำกุมเควกกูตีเห็นไหมกูร้อยกันเลยวัยรุ่นตูบกันตั้งเด็กมาเราล้านกูร่ามที่คนเยอะๆนี่ เปลี่ยนแบบดาราตำกุมแควก ได้ไม้คุณกาแก้งไปตีดีปลีกูตายหลายเลือ เลยกูเรียนเว็บราราวุ้มบ้ามากูเรียกแกสามพัน มันควรควรกันว่าควรกูเชื่อว่ากูควร เพลงแต่เด็กเออไม่ใช่นี่อย่างหน้ากว้างเพลงนึกเพลงจดไม่เป็นมั่นกันเราต้องว่าลืมลืมพี่หรือยังเล่าน้องรอกันเลย แล้วมึงไรรองต่อเลย แค่เดี๋ยวเพลงนั้นมีเสียงไอ้นู่นกัน เสียงอะไรนอกว่าวจำเป็นไหมนอกว่าว ใจจัดได้บอกเลยกูตั้งเป็นพี่จำนอกว่าวดิ ตัวว่าว มันเป็นจริงบ่ดิเสียงเคยปอก แมวแมว มาเปงมูปีมูเตือนปีเตือนอ๋อย่างเออปีเตือนหรือมึงใหญ่มั่วเลย เสียงหัวหม้อโลหัวแม่หัวจนหือนอ หัวจนแป อืมอืม ไรลมเปือนแต่งพุงอยู่ เก่งจริงมึง ไก่ปอกแมวเมียวเสียงกุ้งเสียงกุ้งเอ โอ้ย โอ้ยโอ้ยกุ้งนี่แมวร้องไว้นะนี่ อีกุ้งหนักรองแต่ไหนว่าเด็ดไปอันนั้น นี่ตำเรียกน้องว่าวนะคุยร้องเพลงเออ อย่างก้าวเดือนหก คนก็ตกอยู่พรำพรำ กบมันก็ร้องตัวว่าวฮะ กบมันผมร้องตัวว่าว ให้กูตำเสียงนกว่าคุณเพลงคนรอนกไอ้กากว้างกันร้องเพลงไร ทำไมยัดไอ้ติงมันยัดเล่นจริง กูกลัวเหลวเละกันวันก่อนไอ้เบียร์ไป ว่าไปเจอนอดกูฟันดีเลย ไอ้วัดนั้นไอ้วัดที่ออกไอ้ไอ้ ไอ้วัดออกห้าร้อยวัดนั้นจริงตะโต้กูก็ตายมาแล้วกูนะแบบนี้ เคยบุตรโต๊ะจุดเล่นมาที่ออกห้าร้อยบุตรตายไปแล้วลูกบุตรเอง ไอ้จริงว่าถ้ามาไม่ห้าร้อยนั้นหัวมันไม่ห้าร้อยอะไรมันก็ได้ เฮ็ดพอไอ้เปรตไปเจอไอ้ก๋วยเตี๋ยวมา เห็นว่าถ้ามาไม่เล็กกันหน่อยได้ก็ได้กันเล็กไม่ตึงเล็กได้ก็ได้ไม่เกี่ยวก๋วยเตี๋ยวมา อ่ะอ่ะคือ ใครเนี่ยไม่ถามเชิญเชิญทางนี้ครับเฮ้ยน่ารักดิฉันทางนี้ครับคุณ หวัดดีหวัดดี แรงได้ก็แล้ว เลยกว่าลูกช้าง ลูกช้างหรือถ้าเลี้ยงง่วงอย่างฉัน อันนี้มูกกับเมื่อมูกไม่ใช่ง่วง มันหนึ่งอันมูกอันนี้มันเราอยู่บนฟ้าก็เรียกมูกปีนี้ว่ามันรู้เรียกดอ มาเนอะหลายบานี่ดอพี่นะอยู่บนฟ้า เออยังมั่งแล้วแต่ไม่ใช่บนฟ้าเราเออเหน่งแล้วจ้ะ มันนี่อ่ะโอ้ยังไงเตียงมึงอย่าเตียง เราอยู่ก้องเปรกเปรกเกิดขึ้นลุยอย่างนี้แต่ก้องแต่เราไม่คิดไว้เกิดก็คือหนีเว้ย อันเออเลยเมียกูคืนนั้นกูไม่ได้ตุ้งกูไม่นึกไว้เกิดแม่มเกิด ตั้งตั้งแต่ไม่ได้ตุ้งเออเลยเลือดเจือ เก่งนะเมียมึงเออตั้งโม่ในว่าเราพิษกับพ่อแม่ดูเลย rồi anh mẹดูบนนอนกับพวกเองหรือใจองค์คนเล่นกันต่างบ้านอยู่ แล้วนอนกับพวกเองมันเบลอเบลอเบลอนอนพวกเอง แม่เราไม่จนอยากกับพวกเองมาไกลยังไม่รู้อ๋อเลิกแล้วตอนนี้ ก็เปรกเปรกเกิดเลยเดี๋ยววันนี้มาติดตัดเตี้ยนี่ลูกอุบาทเรื่องไรก็อุข้าบาทไม่ใช่อุบาทยังไม่เป็นยังกู ตึงเงินเลยว่าจื้อขึ้นข้าวตัวตัดเล็กดัดควันนี่ไหมเล็กดัดควันก้องอีจานไปบอดก็เย่เบาหูล้มล้มไปตากันปลื้อ จริงจริงนั่นแหละบ้านเราเราแต่วันนี้แม่กิโลกเลยหรือไม่ แม่กิโลคือแมวคนนี้คนนี้ แล้วนี่มันแม่กิโลกเลยแต่พอดีแม่เป็นยามือเลยแม่ก็ได้โลโลกแตง ปิดแม่กินก่อน บิดมาโนมาโนปลากินเด่นโอ้กันแหละ ปลากินเด่นเรื่องปลาปลาพวกเด้งเลยเด่นแตง เด่นเจ็ดเต็มปอล่วงพอกปอล่วงกิน เพชรกับยามสักตีน ที่คุณลุงมาจากไหนลุงเราเดินทางมาจากเมืองยักษ์เรื่องรุดีการ คุณลุงจะไปไหนเดี๋ยวเจอนกสริกา คุณลุงเดินทางซื้อนกสริกา โชคดีเลยลุงโชคดีเพื่อผมเที่ยวไก่นกอยู่ด้วย มึงเที่ยวไก่นกใช่อยู่เพื่อนี่ นี่ก็เรียกไหนอ่างโกยไหนอ่างโกยอยู่ ไม่ใช่ครับ อยู่เพื่อก็เร็วผมชื่อโอครับ ชื่ออะไรก็นายโอครับนายโบ ครับนามคุณปัญญาน้อยอยู่ ไม่ใช่ฮะมาเดี๋ยวน้อยไงโบเดินทางมาจากหมู่บ้านดอนกระถินต้องการนำลูกไก่ซื้อสร้อยลำดวนลำดวนน้อยอ่ะเมียผมอย่างเมียเร็วครับตอนนี้เมียผมอยู่บ้านกับเจ้านายเคยเจ้านายอ่ะเจ้าใจจิตุพลเป็นเพื่อนกับผมอยู่ที่บ้านกับเมียผมที่ตอนกลางคืนเมียผมกับเจ้านายว่าได้แล้วจะเดิน อีกแบบเดียวว่าเมียนอนกับเพื่อน แต่ไม่รู้ไปห้ามมันเลยมาจี้เลยลมปล่อยโบติดไปกันแล้ว ไอ้ถึงตัวลังกันเจือเปลือ อยู่ร้อยโบติ ไอ้จาลาดเนื้อนี่โบเร็ว ไม่เราเจอนู่นนุ่ย คนนู้นว่าเต่งเป็นนักมวย อืมนี่แต่ว่าลองต่อยในกับกว้านกูที่ มาเรื่อยเลยไม่เหล่ากูก็นี่ ต่อยกันต่อยกูไม่เลยเดี๋ยวเป็นบีเลี้ยงให้มึงงั้น ใส่แล้วลาบเหลือเปลี่ยนจะไม่บ้าเบา ไอ้เต็งก็ต่อยมวยงานกรีตาจังหวัดปัตตานีจัดมวยตุกเปีย กูเป็นปีเลี้ยงกูแก่กว่านักมวยแล้วกูไม่ได้ไหว้ครูเองเลย สวยแก่ กูโหนดมันร้องขวดมันมวยปีเลี้ยงโหนด <laughs> กูก็ได้ได้หยอกซ้ำถ้าไหวติงก็ตุกมัดก็มึน มันยอกเลยกูให้น้ำติงว่ามึนรู้ไว้กูดูดูกูดูเหยียดผมจางตองถึงปาก ลาบดูด้วยหนักมวยจางตองนี่กู เป็นไม่ตุ่มกายได้ก็เลิกอ่ะ